สวัสดีครับสำหรับวิธีการ pop shove it นะครับเท้าเท้าก็จะวางลักษณะอย่างนี้ครับใช้ปลายเท้ายืนอย่างเงี้ยนะ ตอนเวลาจังหวะที่เราจะป๊อปนะครับเราจะเห็นไหมครับปลายเท้าเราจะอยู่บินฝั่งด้านซ้ายนะครับถ้าเป็น goofy นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เวลาเราป๊อปเราจะใช้ปลายเท้านะครับแล้วก็โดดขึ้นตรงๆเผื่อเผื่อข้างหน้านิดนึงป๊อปกดลงไปเลยกดแล้วโดดเด้งตัวขึ้นมาข้างบนนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ หลอก กดของด้านด้านด้านซ้ายไว้นะครับเพื่อให้มันเลี้ยวนิดนึงยืนเหมือนกัน ป๊อปปึ๊บ ยืน
เวลาป๊อปให้จิ้มลงไปตรงๆก่อนนะครับ แล้วค่อยปัดไม่ต้องแรงมาก
เท้าด้านหลังปั๊บ
ปัดเบาๆพอ
เราหลอกมันว่าเราจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ว่าเรากระโดดเวลาจริงๆเรากระโดดขึ้นตรงๆ
เวลาป๊อปลงข้างล่างครับ ป๊อปแล้วรีบยกเท้าขึ้นมานะครับ ไม่หนีบแผ่น นี่เป็นทริคส่วนตัวเบนซ์นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการฝึกนะครับ สวัสดีครับ